กราบหลวงปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี จากกี่เดือนกี่ปี มาวาสัก หรือว่าสักนา ได้มาพบแล้วคนของใจ ที่อายตามมา อยู่สุดขอบฟ้า กับแพ้เก็บสัน บ่ได้หวั่นไหว
เหมือนตำนานรักนกกระจาบไอบินหนีไป ดูสิเธอชาติไหม ว่าหัวใจน้องบ่เคยลืม
กำแพงเจ็ดสันอายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายทำสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนใน อดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายแน่เด้อเมียเก่า บ่ออกปากไว้ น้ำผัวเก่าคนนี้แน่บ่
ต่อดินต่อฟ้าอ้ายสัญญาบ่ถิ่มน้องไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอ้ายหัวใจจดจ่อ เรื่องในอดีตสองคนเฮาเคยสร้างเคยก่อ จนมาฮอดชาตินี้น้อสิขอสร้างบุญเพื่อจะหนุนนำ
สวดสวดหนักหน่อยเนี่ย จักหน่อยเขาจะเปล่งเสียงออกดังก็ดี ขาดแต่เสียงจักหน่อยเนาะ เพราะว่าซ้อมทำมาร่ำจอยอยู่ตลอดเลย สอดแจ้ง กำแพงเจ็ดชั้น
อายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายแต่ไม่คิดสลายคำสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนใน อดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายแน่เด้อเมียเก่า สิบ่ออกปากเว้า น้ำผัวเก่าคนนี้แน่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อ้ายสัญญาบ่ถิ่มน้องไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอ้ายหัวใจโจ จอ เรื่องใน อดีตสองคนเฮาเคยสร้างเคยก่อ จนมาฮอดชาตินี้น้อ สิขอสร้างบุญ เพื่อ จะหนุน
เอาแล้วลงมาแล้วผู้ดีใจ อ่ะครับอย่าท้องว่าพี่เอ็กขอบคุณครับผม เบิ่งลีลาเสี่ยถั่วงอก
มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี จากกี่เดือนกี่ปีบ่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้วคนของใจที่อ้ายตามมา ถึงอยู่สุดขอบฟ้า กำแพงเจ็ดชั้นบ่ได้หวั่นไหว พบกันแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับนางจันทจรทำนี้หำฮอนตอนอายนี้ ไป
ครับเสี่ยถั่วงอกวีเอสขอบคุณครับ
เหมือนตำนานรัก
หนูก็จากไอ้ดินนี้ไป ถึงจะเจอชาติใหม่แต่ว่าหัวใจน้องบ่
กำแพงเก็ดสันอายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย ต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนใน อดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียกัน เหมือน บอกอายนั่นเด้อเมียเก่าสิบ่ออกปากเว้า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อ้ายสัญญาบ่ทิ้งน้องไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอายหัวใจจดจ่อ เรื่องในอดีตสองคนเฮาเคยสร้างเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้น้อสิขอสร้างบุญ เพื่อจะหนุน
บอกบอกข้ามน้องเนี่ย
ครับ ลีลาเสี่ยถั่วงอก ครับอ่าวีเอสกอบกุลครับ
กำแพงเจ็ดสั้นอายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า
ครับแหบมหาเสน่ห์ครับ
เหมือนลางบางอย่าง บอกอายนั่นเด้อเมียเก่าสิบ่ออกปากเว้านำผัวเก่าวันนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ้งน้องไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอายหัวใจจดจ่อ เรื่องใน
ใน
อด
อดี
ี
ต
ตสองคนเฮาเคยสร้างเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้น้อสิขอสร้างบุญ
เพื่อจะหนุน นำ
<laughs> อ่ะครูพระครูนาง เอาครูพระครูนางเฮ็ดฮักไก่เอาเฮ็ดใกล้ๆกันด้วยเออครับอันนี้ครูพระครูนางเนาะครับเออฝันวางในก็มาขึ้น
ฝันว่าไงก็
บ่ได้ฝัน
<laughs> ว่าได้ฝัน
คือว่าฝันได้ไปกิน
ข้าจะซ้อมเพลง
บ่อ๋อฝันอยู่คันว่านี่น่ะฝันแต่หลายมื้อแล้ว
ที่
ฝันว่าไปกินข้าวอยู่ตึกแถวไสบุญแม่ครู
เสี่ยถั่วงอกข้าจะซ้อมเพลง
เสียงเอื้อยคนนั้น
เสียงใหญ่คนนั้นเออ
บ่ได้ซ้อมนี่
เออ
ของ
บ่ได้ซ้อม
เออ
แต่ร้องนี่ล่ะ
จักเทื่อ
ครับ
จ้าฟังเอาก็เลยจื่อเอา
มาตะบันดุงบ่ครับนี่
จ้า
เออครับผม <laughs> เอาครับสวดๆให้เสี่ยถั่วงอกกับเก้กอบกุลเนาะครับเนาะอ่าแสดงเอ่อความสามารถเอาเป็นคู่แรกเนาะ
เอาคู่แรก
เออคู่แรก
คู่แรกเลย
เออแหกเลยตัดหน้านางน้อยโลดเอารางวัลไปกินก่อนโลด <laughs> ครับผมคู่แรกแหกหมางคู่พระคู่นางครับระหว่างเสี่ยถั่วงอกกับน้องอันอันเนาะครับเนาะอ่ารอติดตามนะครับผลงานฮอดมือสิเด็ดส่ำใด <laughs> ครับหญ้าข้าวโพดกับเบ้าซอยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเออข้าตะซ้อมเพลง
ข้าจะสอบเพลง
เออ ครับผม เกียรติตองงูก็ลองในที่ละค่าของเมื่อนี่ล่ะ ครับอ่ะหนักหน่อย ครับรอติดตามนะครับเนาะ ครับมักตัวใดงวดนี้
สามห้า
อันนี้ดิ
สามหาคือกันจ้า
สามหาคือกันเป็นหยังคือมักสามหา
อายุแม่ครู
เนาะอายุแม่ครู
อายุแม่ครู่
จ้า
แม่น
อืม
สามสิบห้า
กับ
ผู้ว่าอย่างไรคือไปมักอายุแม่ครู่
อัน
ผู้ว่าคันลูกหลานตอบได้ก็คือได้อายุแม่ครูน่ะที่ผู้ถาม
อืม คันตอบได้คือได้
แม่นแม่ครูเกิดเมื่อไหร่ก็วันที่หก
ครับ
สามตัวยิ้มข้อยซื้อไว้ข้อยเอาลอตเตอรี่ไว้น่ะหกสามห้า
สามตัว หกสามห้า
แม่น
ปาดคันถึงลอตเตอรี่วันที่หนึ่งที่จำมายิ้มได้บ่เนาะ
ข้อยซื้อไว้
จำได้บ่ล่ะจำกันว่าได้เด้อสองคนเนี่ยถึงนะ
จำบ่ได้ ครับไปหาปลาข้าวโพดก็ไปเห็นแล้วเนาะบัดนี้เนาะคันถึงวันที่หนึ่ง
บ่เห็นแลนนี่เลยว่ะ
เออจักเป็นผู้ใดบ่เกี่ยวกับคุณบัดนี้เสียทั่วงอก
นี่ล่ะติ
เออ
เออไปปาร์ตี้ทางไหนบ่นี่
บัดนี้ล่ะถ้าอุดรถูกรางวัลที่หนึ่งอีกแฮ่งเจ๊งอีก
เออ ใกล้สิแก่ไปกว่าข้าวโพด
ใกล้แก่แล้วใกล้แก่แล้วอืม
ใกล้แก่แล้วเอออันยุเกียงถามว่าข้าวโพดก็สิหักเบิ่งซั่นว่า ครับเป็นไดก่อผู้เฒ่าบ้านนั่นเพิ่นถามว่าจังไดก่อ
โอ้
เฮ้ย
ถามว่าแม่ครูสิไปอีกบ่
โอ้ครับ
ม่วนหลายว่าซั้นเพิ่นว่า
อ๋อ ให้มีโชคมีหยังก็เนาะ
จ้า
ครับเฮาได้โชคได้หยังแล้วก็โดนๆเฮาไปเทื่อนึง
แม่น
ครับไปดูหลายเพิ่นก็สิอยากไล่เนาะครับเพิ่นก็สิรำคาญครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
จ้า